สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้เราก็จะพามาเดินเล่นที่ parc ของหมู่บ้านนะคะ ก็จะเป็นเหมือนสวนสาธารณะอย่างเงี้ยให้เราได้เดินเล่น แต่ว่าก็ไม่เชิงสวนสาธารณะ เหมือนจะเป็นป่าเหมือนเป็นธรรมชาติอะไรอย่างนั้นนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันว่าข้างในมีอะไรบ้าง เพื่อนๆมองเห็นกล่องที่ตั้งอยู่ตรงกลางป่าตรงนู้นไหมคะ อันนั้นก็จะเป็นกล่องที่เขาเลี้ยงผึ้งนะคะ เขาเลี้ยงผึ้งแบบนี้ เลี้ยงผึ้งแบบนี้นะคะ นางก็จะตั้งอยู่ข้างในนั้นอะข้างในกล่องก็จะเป็นคอนโดลักษณะแบบนี้นะคะ เขาเลี้ยงผึ้งเพื่อให้แบบไปผสมเกสร แล้วก็เป็นการโชว์นะคะว่าน้ำผึ้งมาจากตรงนี้นะอะไรแบบนี้นะคะ เป็นการโชว์ให้กับเด็กๆ หรือคนที่สนใจนะคะ เดี๋ยวเราจะพาเข้าไปดูใกล้ๆกัน นางก็จะมีอยู่ประมาณ 4-5 คอนโด ตอนนี้ก็เริ่มเห็นทุกอย่างเริ่มที่จะเป็นสีเขียวแล้ว ตรงนี้นะคะเขาก็เขียนว่า attention what
Away bean.
Is be Careful bee.
Is bean. Yeah, be careful bean.
วีก็นี้นะคะ แล้วก็ส่องให้เพื่อนๆดูได้เท่านี้เนาะก็เพราะว่าข้างในนั้นนางอาจจะบินมาทักทายเราก็ได้ แต่ว่าเรากลัวเราวิ่งหนีไม่ทันนะคะ ก็ให้ดูแค่นี้ก่อนเนาะเดี๋ยวเราไปดูข้างในกันต่อค่ะ มาดูตรงนี้นะคะ เขาก็เหมือนเขาจะปลูกต้นไม้ ต้นผลไม้ใหม่นะคะ What's this? Is apple trees?
I don't know, like this I cannot know.
And this what?
No, it's not tea, it's not apple. This may be apple, but this I think is a peach or I'm not sure.
แล้วก็ต้นนี้นะคะ น่าจะเป็นต้นผลไม้อะไรสักอย่างนะคะ นางก็เพิ่งเอาแบบเอามาปลูกกันนะคะ เดี๋ยวรอให้นางโตก่อน เดี๋ยวเราก็จะมาขโมยเก็บไม่ใช่นะคะ ก็จะมีต้นนี้นะคะ ดอกสวยมากเลยนะคะแบบนี้ อันนี้ก็เป็นป้ายอธิบายนะคะ ว่าเขาปลูกต้นอะไรบ้าง ก็มีต้นแอปเปิลนะคะ ต้นพรุน ต้นพีช แล้วก็ต้นเชอร์รี่นะคะ นางก็ปลูกไว้ทั้งหมด 4 ต้นนะคะ แบบนี้เลยนางก็อธิบาย What's the explain?
What?
What's the explain?
This plant is due by for Père the Mary and the children of this city.
Oui.
And thank you for respect these trees. And don't take all fruit because it's for all people of this city.
People can take this food too.
Yes, but when you take, you can take one for this and only this.
Oui. And they start plant this 9 April.
Because this is The 9 April, yes, they do this with the Mary and with the children of this city. It's on the garden of this city.
อันนี้ก็จะเป็นต้นไม้ที่ปลูกร่วมกับผู้ใหญ่ในหมู่บ้านนี้นะคะ ปลูกร่วมกับเด็กๆนะคะ แล้วก็ถ้าต้นไม้ต้นพวกเนี้ยมันโตแล้วมันออกผลนะคะ ก็สามารถเก็บมากินได้นะคะ แต่ว่าก็เก็บแบบมากินลูกสองลูกแบบเนี้ย แล้วก็แบ่งให้คนอื่นเขาไว้กินด้วยนะคะ ทุกคนสามารถเก็บมากินมาลอง test ดูได้นะคะ แล้วก็นี่นะคะก็จะเป็นอีกป้ายหนึ่งนะคะ ที่อธิบายว่าทำไมถึงมี garden ตรงนี้นะคะทำไมถึงปลูกต้นไม้พวกนี้นะคะ ก็คือ Monsieur le maire ของที่เนี่ยหรือว่าหมู่บ้านผู้ใหญ่บ้านนะคะของที่เนี่ยเขาต้องการจะสอนให้เด็กๆในหมู่บ้านที่นี่ แล้วก็ทุกคนในหมู่บ้านที่นี่นะคะ รู้จักการเพาะปลูกต้นไม้นี้นะคะ ว่าการเพาะปลูกเป็นแบบนี้ แล้วต้นไม้เนี่ยเวลาตั้งแต่เริ่มต้นไปจนถึงมันมีผลไม้เนี่ยมันจะต้องทำแบบไหนนะคะ แล้วก็ต้นไม้สวนผลไม้ตรงเนี้ยก็คือเป็นของทุกคนในหมู่บ้านที่นี่นะคะ ถ้าจะเก็บไปกินก็ได้ แต่ว่าก็ขอให้เก็บแค่ลูกสองลูกเพื่อลองชิมดูนะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยเราก็เป็นของทุกคนในหมู่บ้านนะคะ เราก็ต้องแบ่งปันให้กับคนอื่นๆกินด้วยนะคะ ก็ถ้าต้นไม้พวกนี้มันมีลูกแล้วก็ถ้าใครอยากจะลองเด็ดก็เด็ดได้เลยนะคะ เพราะว่าต้นไม้เนี่ยเป็นของทุกคน แล้วก็เขาก็ขอขอบคุณนะคะสำหรับการที่คนในหมู่บ้านทุกคนนะคะ ช่วย take care ต้นไม้เนี่ยไปจนมันโตขึ้นแล้วก็จนมีผลนะคะ ให้พวกเราได้รับประทาน เดี๋ยวเรามาดูกันค่ะ น่าจะประมาณสัก 2-3 ปีน่าจะมีผลไม้ให้เรากินนะคะ เดินมาสักพักนะคะ เราก็เห็นเป็ดนะคะ เป็นเป็ดธรรมชาติของที่นี่นะคะ เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ตรงนู้นเลยนะคะ เดี๋ยวเราซูมให้ดู นี่นะคะก็จะมีอยู่สามตัว นานๆเราจะได้เห็นแบบนี้นะคะ เพราะว่านางเนี่ยวิ่งหลบคนเร็วมากเลยนะคะ เวลาเราเห็นนางว่ายน้ำอยู่ในลำธารเนี่ย นางก็จะวิ่งเข้ารูเข้าโพรงไม้อะไรอย่างเงี้ยเร็วมากเลยนะคะ แต่วันนี้เราได้เห็นแบบคือตัวใหญ่มากเลย นี่นะคะคือธรรมชาติที่สวยงามของที่นี่ อันนี้นะคะเขาก็จะมีป้ายเตือน Why have like this? It's dangerous of this trees.
Because yes, because Half teeth this start for breaking.
อันนี้นะคะก็จะเป็นต้นไม้เนี่ย ต้นเนี่ยมันเริ่มที่จะเอนแล้วก็ไม่รู้ว่ามันจะล้มวันไหนนะคะ เขาก็เลยนำ
Because this teeth have teeth here. They put teeth here in place because it start broken.
เฮ้ย
And this he have sick too, because I look here, he have sick inside,
Where?
And he do same this.
เฮ้ยอันนี้นะคะเขาก็เอาเชือกมาผูกไว้นะคะ เพื่อไม่ให้เด็กๆ หรือว่าคนที่เขามาออกกำลังกายหรือมาเดินเล่นที่สวนสาธารณะเข้าใกล้นะคะ หรือว่าให้ระวังไว้นะคะ เพราะว่านางเริ่มเอียงแล้วเนาะก็ไม่รู้ว่านางจะตกมาตอนไหนนะคะ
Same you look, this teeth have this same sick of this teeth.
อุ้ย
This same this.
เดี๋ยวเราจะเข้าไปถ่ายเป็ดใกล้ๆให้ดูนะคะ เราต้องไปแบบเบาๆ เดี๋ยวนางจะวิ่งหนี อยู่ในลำธารตรงนู้นก็มีนะคะหนึ่งตัว เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย ตัวเล็กๆตรงนู้นนะคะ อันนี้นางก็มีอีกหนึ่งครอบครัวอยู่ตรงนี้ เป็ดเหมือนกับในการ์ตูนที่เราเคยเห็นเลยอะเป็นหัวสีแบบสีเขียวๆนะคะ แล้วตัวนั้นก็เป็นเทาๆดำๆ ฝั่งทางนี้ก็มีนะคะสองตัวอยู่ตรงนี้ นี่นะคะ อันนี้นะคะเราก็จะพามาดูความอันตรายอีกอันตรายหนึ่งนะคะ อันนี้นะคะคือใบเนี้ย ใบแบบนี้นะคะของต้นนี้ ถ้าเวลาที่นางปักเราแล้วนะคะ นางก็จะแบบคันคันมากๆเลยนะคะ ถ้าเพื่อนๆแบบว่าใครที่แบบมาอยู่ฝรั่งเศสนะคะแล้วเห็นต้นอันเนี้ยอย่าไปเข้าใกล้นางนะคะ เพราะว่าเราเคยเจอแล้ว คือเราก็ไม่รู้ว่ามันเป็นต้นอะไรนะคะ แล้วเราก็เข้าไปเก็บดอกไม้แบบเนี้ย ดอกไม้สวยๆอยู่ใกล้ๆนางนะคะ แล้วก็โดนมันปักเข้าปุ๊บ คันมากเลยนะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้แฟนเราบอกว่าถ้าเราเจอต้นนี้ปักเข้าไปแล้วนะคะ เราก็ต้องใช้ใบแบบนี้นะคะ ใบของต้นแบบนี้นะคะ เราไม่รู้ว่าต้นอะไรนะ เขาเรียกว่าต้นอะไรก็ไม่รู้ แบบนี้นะคะ ถูไปบริเวณที่เราโดนปักนะคะ เข้าไปนะคะ เพื่อที่จะทำให้ลดอาการคันนะคะ แบบนี้ ถ้าไม่งั้นน่ะเราก็จะคันไปนานนะคะ น่าจะเป็นวันเลยอะ เพราะว่าเราโดนมาแล้วนะคะ แฟนเราก็เอาน้ำส้มสายชูนะคะ เช็ดให้ก็ดีขึ้นนะคะ ก็ทั้งคืนเลยค่ะ วันนั้นที่เราโดนปักไป แต่ว่าถ้าใครเจอสดๆเลยก็ให้หาใบที่แบบนี้นะคะ ที่ป่า แล้วก็เอามาถูที่แผลได้เลยค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังเดินตามไกด์นะคะ ไกด์ที่กำลังจะพาเราไปเที่ยวชม forest ที่นี่นะคะ นี่วันนี้เราน่าจะได้เมนูใหม่แล้วนะคะ เมนูเป็ดย่างนะคะ เป็ดย่าง MK นางบินแล้วจ้า นางไปไวมากเลยนะคะ อดกินเลยนะคะ วันนี้เป็ดย่าง MK เดี๋ยวเราจะพาไปชมดอกไม้กันนะคะ แต่ไม่รู้ว่าเพื่อนๆจะมองเห็นไหม อันนี้ก็เป็นดอกไม้จากธรรมชาตินะคะ ดอกสีเหลืองแบบนี้เลย สวยมากเลยนะคะ แล้วก็มีดอกเล็กๆแบบนี้นะคะ ดอกเล็กๆสีเหลืองแบบนี้ แล้วก็มีสีเหลืองแบบนี้นะคะ คล้ายๆกับดอกเบญจมาศหรือเปล่าเราไม่รู้ แถวที่บ้านเรานะคะ แล้วก็สีเหลืองแบบนี้นางก็จะเริ่มบานออกมานะคะ เป็นดอกไม้จากธรรมชาติที่สวยงามมากๆเลย แล้วก็ดอกนี้นะคะ นางก็จะเป็นสีขาวชมพูแบบนี้นะคะ เวลาที่นางแบบนางหุบ แล้วก็เวลาที่นางบานนางก็จะบานแบบนี้นะคะ นางมีสีขาวล้วนแล้วก็ขาวอมชมพู แบบนี้เลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นรั้วนะคะ รั้วของน้องแกะนะคะ นางก็กลับมาแล้วนะคะ ในช่วงทุกช่วงฤดูร้อนนะคะ ที่มันมีอากาศร้อนน่ะ นางก็จะกลับมานะคะ แต่ช่วงฤดูหนาวอะนางก็เหมือนเขาจะเอาไปเก็บที่ไหนสักที่นะคะ แล้วเขาก็เอากลับมาใหม่ตอนที่มันมีอากาศร้อนแล้วนะคะ เพราะว่านางอะไม่สามารถอยู่แบบนี้ได้นะคะ เวลาที่มันมีอากาศหนาวๆ แต่ตอนนี้นางเอากลับมาแล้วมีแกะขาวแล้วก็แกะดำนะคะ มาดูฝั่งทางนี้ เราเห็นเป็ดอีกแล้วนะคะ วันนี้เราจะได้เมนูเป็ดย่าง MK หรือเปล่า เดี๋ยวไปดูกันนะคะ เราจะพาแอบย่องเข้าไป เพื่อนๆเห็นไหมเอ่ย นางเริ่มว่ายน้ำหนีแล้วนะคะ ตอนนี้ ไปแล้วค่ะ ไปเร็วยิ่งกว่าสปีดโบ๊ทอีกนะคะ ตอนนี้ ไปแล้วจ้า
Speedboat.
ไม่ใช่ ข้างในนี้ก็มีอีกสองตัวนะคะ แต่ระวังรั้วตรงนี้นะคะ ว่าห้ามไปจับเพราะว่ามันมี electric นะคะ ตรงเนี้ยมีไฟฟ้าห้ามจับเด็ดขาด เดี๋ยวเราจะพาเดินอ้อมไปดูฝั่งทางนู้นนะคะ ว่ามีแกะสายพันธุ์อะไรบ้าง แล้วเขาก็มาจากที่ไหน เดี๋ยวเราจะพาไปอ่านประวัติกันนะคะ บรรยากาศภายในสวนหรือใน parc ของที่นี่ก็จะประมาณแบบนี้นะคะ ก็เหมือนแบบเหมือนป่าบ้านเราเนาะแต่มันก็ไม่ค่อยเชิงกับสวนสาธารณะนะคะ เพราะว่าถ้าสวนสาธารณะมันก็จะมีคนเยอะกว่านี้มีเครื่องเล่นอะไรมากกว่านี้เนาะอันนี้ก็จะเหมือนแบบมาเดินเที่ยวชมธรรมชาติศึกษาธรรมชาตินะคะ อารมณ์เหมือนวนอุทยาน ก็จะเป็นเส้นทาง ก็ประมาณสัก 2-3 กิโลนะคะ เดินอ้อมนี้อ๋อตอนนี้เจอทางแฉะมากเลยนะคะ อันนี้ก็เป็นดอกไม้อีกชนิดหนึ่งนะคะ สวยมากเลย เป็นสีขาวสลับกับสีเหลืองแบบนี้นะคะ เต็มไปทั่วท้องทุ่งเลยนะคะ สวยงาม ช่วงฤดูร้อนดอกไม้เหล่านี้นะก็จะแบบเริ่มบานให้เราได้ดูนะคะ ตอนนี้เราก็เข้ามาใกล้ฝั่งทางนี้นะคะ มันเป็น เขาเรียกอะไรล่ะ แพะนะคะ ไม่ใช่แกะ นางไม่ได้มีขนปุยเหมือนแกะนะคะ เราบอกผิด นางคือแพะนะคะ แพะสีดำแล้วก็แพะสีขาว หรือนางมีแกะด้วยนะ เราไปดูก่อน ป้ายเขาก็จะอธิบายไว้นะคะว่านางมาจากที่ไหนนะคะ อันนี้ อ๋อ มี อันนี้ Mouton นะคะ Mouton ก็คือแกะ คือแกะ ใช่ แกะขนปุยนะคะ ก็คือแกะนะ นางก็มีน้ำหนักตัวเท่าไหร่ เขาก็จะอธิบายไว้ แล้วก็ตัวสีดำนางคือ mouton ชนิดไหนนะคะ เขาก็จะอธิบายไว้ตามป้ายเลยนะคะ แบบนี้เลย แต่ว่าเรามาว่านางคือแพะนะ มันไม่ใช่แกะ แบบนี้นะคะ มีสีขาวแล้วก็สีดำ
They start for cut. They don't have hair. They cut already.
อุ้ย When we go for first time, they have too much hair.
Yes, because for the winter they put the hair and after in the cold season you cut for not have too much.
ตอนที่เราเห็นครั้งแรกนะคะ เขาก็แบบขนปุกปุยมากเลยนะคะ ในช่วงเดือนตุลา เพราะว่านางก็จะแบบเริ่มที่จะหนาวแล้วเนาะ แต่ว่าอันเนี้ยเขาก็ตัดขนให้สั้นลงนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวอีกสักหน่อยก็จะเป็นฤดูร้อนแล้วนะคะ นางก็จะร้อน ก็มีสีขาวสีดำ เราว่านางเป็นแพะกับแกะผสมกัน เพราะบางตัวก็จะมีเขาแบบนั้นนะคะ แล้วก็บางตัวก็ไม่มีเขานะคะ แบบนี้เลย
สำหรับคลิปในวันนี้ของพวกเราก็จบลงแล้วนะคะ ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชม ฝากกดไลค์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ